โอเคครับผมสวัสดีวัยรุ่นที่ยังไม่ได้นอนทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผม Sharky นะฮะนี่คือ อี พี ที่สิบสี่แล้วโอ้โหโคตรจะเยอะเลยเคียวยังไม่มาเลยฮะได้แต่สามดาบ อี พี นี้เราจะได้กล่องทองอีกหรือเปล่าอะนะอยากให้ผมได้กล่องทองอยากให้ผมได้เคียวฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะฮะก่อนอื่นฮะเราต้องไปสุ่มผลไล่เกลือกันก่อน
เฮ้ย น้องๆ คนไหนที่ยังไม่มีเวลาฟาร์มแนะนำเลย ร้านนี้ครับ Resix Shop บริการรับฟาร์ม map Blox Fruits map King Legacy และ All Star ในราคาที่ถูกและปลอดภัย และยังมีกด game pass rate แปดถึงสิบ กันเลยทีเดียว มีทั้ง map Blox Fruits และก็ King Legacy และก็ All Star Tower Defense และ map อื่นๆอีกมากมายครับ แล้วยังมีบริการจำหน่ายไก่ตันในราคาที่ถูกมากๆ เริ่มต้นที่ เก้าสิบเก้า บาทครับ ร้านนี้เลย Resix Shop ร้าน Snow Shop บริการเติมเกมราคาถูกรับกด game pass rate แปด ไม่ว่าจะเป็น map King Legacy map Blox Fruits และ map ยอดฮิตอย่าง Anime Fighter และยังรับกดเพชร map All Star Tower Defense และยังรับกด game pass map อื่นๆอีกมากมาย ยังไม่หมดครับยังมีบริการเติม Robux แบบ ไอ ดี Pass ที่ถูกกว่าเติมเอง อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ
มาไล่ความเกลือกันก่อนฮะมาสุ่มผลกันขอเป็นผล common เยอะๆละกันไม่เอาผล rare นะเออเดี๋ยวมันมาดูดดวงเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาเลยเฮ้ยเออโอเคได้ uncommon มาได้อยู่ สวยมากเกลือมาสี่ผลแล้วผลสุดท้ายเกลือไปอีกมา common โอเคเฮ้ยเกลือห้าผลเลยเว้ยเฮ้ยรอบนี้แหละไล่ดวงซวยไปหมดแล้วกล่องทองมาอีกสักรอบเถอะเคียวต้องมาแล้วนะฮะ อี พี นี้ จิตวิญญาณของนักล่ามันยังอยู่ในตัวผมเว้ยเฮ้ยจะรหัสไหนกูก็ฆ่าคนเหมือนเดิมหูมาหือฆ่าหัวแปดหมื่นใช่ไหมปั่นจิ้งหรีดพิฆาตไปหินเรียบร้อยเฮ้ยไม่ตายไม่ถูกเฮ้ยเฮ้ยอย่าเพิ่งหนีอย่าเพิ่งหนีอย่างนี้ต้องตามฮะตบไปทีเรียบร้อยยังยังไม่ตายเอาตายได้ค่าหัวมาพันสามโอ้ยเวลาแห่งการ เอ เอฟ เค รอเจ้าทะเลครับผมโอ้โหแม่งเอ้ยต้องมายืน เอ เอฟ เค รออีกแล้วเฮ้ยมันเกิดแล้วครับผมโอ้โหกว่าจะเกิดได้นะมึงเอ้ยโคตรนานเลยลงไปกันเลยฮะรอบนี้แหละขอกล่องทองเฮ้ยโหยเปิดคลิปมาอยากได้กล่องทองสักครั้งจังเออคงเป็นไปไม่ได้หรอกฮะเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมของช่องเราเปิดมามันก็ต้องเกลือเป็นธรรมดาฮะ ถึงแล้วฮะเกาะแห่งมหาสมบัติกูว่าไม่น่าใช่นี่มันเกาะแห่งการรวมเกลือเฮ้ยแม่งเอ้ยเปิดมาทีไรก็ได้แต่เกลือส้นตีนไหนว่าเจ้าทะเลไม่เกิดสักทีเอาเกิดแล้วเอาเฮ้ยมุดหนีไปไหนวะโอ้โหสีดำซะด้วยเฮ้ยสีนี้นี่หว่าที่ผมตีแล้วได้เคียวเออแต่เป็นรหัสกากเอ้ยไม่ใช่รหัสกากสิรหัสนี้พี่ต้องเทพเอ้ยพูดซะเสียชื่อหมดเลย มาขอเคียวตามรหัสรองไปเลยได้เปล่าเฮ้ย ของงัดหน้าสักทีเหอะงัดหัวคมๆนี่ปั่นจิ้งหรีดพิฆาตนี่เป็นยังไงล่ะโอ้ยคันๆสินะตบไปอีกทีเอาให้ skill ยังไม่มานี่ตบไป เอาละครับถึงเวลาของเราแล้ว <laughs> เวลานั้นก็คือเวลาแห่งการอู้งานยังไงล่ะ <laughs> เออมาอยู่ที่เดิมเลยฮะที่ที่เราได้กล่องทองเป็นประจำนี่ตรงนี้เลยโอเค เราเพื่อนๆกระทืบเจ้าทะเลก่อนละกัน เอาละเพื่อนๆจัดการมาเลยเรียบร้อยสิงมองเท่งไปแล้วมาดูฮะว่าจะได้กล่องอะไรกล่องแรกของวันนะนะโอ้โหมันจะเกลือหรือเปล่าโอ้จริงด้วยเว้ยโอ้โหงั้นตามธรรมเนียมของช่องเราฮะเออเปิดมาแม่งได้แต่กล่อง tier หนึ่งแม่งเอ้ยมันได้ผลทรายมาด้วยว่ะเฮ้ยข้าไม่ชอบทรายให้เจ้าทะเลแดกละกันนี่โอ้ยทิ้งไปแล้ว มันเกิดแล้วครับผมตัวที่สองโอ้โหแต่เพื่อนๆไปกันหมดแรกกูเพิ่งมาเงี้ยปะโถเอ้ยรีบไปกันเถอะฮะเดี๋ยวแม่งมันตายก่อนแล้วไม่ได้กล่องช่วงนี้อากาศร้อนขอลงน้ำหน่อยละกันถุยชิบหายโอ้โหแม่งเอ้ยเป็นเหี้ยอะไรกับน้ำมากหรือเปล่าวะผมนี่โอ้โหมาทีไรก็จมน้ำจมน้ำตลอดเลย ถึงแล้วครับโอ้โหปลาดุกย้อมสีสีส้มซะด้วยนี่เสยหน้าไปทีปั่นจิ้งหรีดพิฆาตไปฮะ เป็นยังไงล่ะเฮ้ยชิบหายกูโดนขังอ้าวออกไงล่ะเนี่ยเฮ้ยเออเออยังดียังออกได้อุ้ยโอ้โหออกมาก็ถูกไส้หน้าเลยแม่งเอ้ยเจ็บไม่หิวก่อนละกัน ตบไปหนึ่งทีฝันเข้าไปฮะเฮ้ยมันมุดหนีไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเซนามิใครมาโอ้ยหลบก่อนหลบก่อนโอ้โหเดี๋ยวตายใช่ของเพื่อนหรือเปล่าวะเออแม่งเอ้ยแล้วกูหลบทำไมวะเนี่ยสับมันสับมันเข้าไปเรียบร้อยแตก เรียบร้อยฮะเรามาดูกล่องซิว่าเราจะได้กล่องอะไรกล่องทองเหอะมาอีกสักรอบเหอะรอบนี้ขอเคียวละกันนะถ้าได้กล่องทองอ่ะเฮ้ยอ๋อเอาเทียหนึ่งเออโอ้โหแม่งเอ้ยสองกล่องติดแล้วนะเกลือเนี่ย <laughs> ได้อะไรมาโอ้โหนี่ผลผลเงาเออนี่เอาเฮ้ยทิ้งไม่ได้เอา ทิ้งเอาเฮ้ยกูทิ้งไม่หลุดมือเอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาทิ้งสักทีดิเฮ้ยเป็นไรนี่โหไอ้หนุ่มมือกาวปะโถเฮ้ยมันไม่ยอมไปจากผมว่ะเฮ้ยเฮ้ยเออเฮ้ยก็จะหลุดมือได้สักทีนะไอ้ผลนี่มันถูกคำสาปมาแน่มันเกิดแล้วครับผมตัวที่สามตัวนี้แหละขอลา tier สามต้องมาแล้วเออตัวที่สามก็ต้องได้ tier สามสิว่าไปกันเลยฮะ ถึงแล้วเว้ยเอาเฮ้ยโอ้โหแม่งเอ้ยกูเพิ่งมาก็จัดกูก่อนเลยเฮ้ย ทำไมไม่ยิงไอ้คนที่อยู่ข้างบนล่ะปะโถเอ้ยนี่ขอตบสักทีแล้วกันนี่ สับมันเข้าไปสับสับสับตบไปทีนึง ขอสะบัดปีกได้แล้วกันเฮ้ยโอ้ยชิบหายผิดทางผิดทางโอ้ยเกือบตายเนี่ย แม่งเอ้ยอะไรวะทำไมกูมุดน้ำวะเนี่ย มาฮะบางละจันบางละจันบางละจันเคยฟังหรือเปล่า ตบไปทิ้งฝันมันเข้าไปฮะฝันฝันในฝันโอ้โหเป็นยังไงล่ะมึงเจ็บไหมล่ะตอนนี้มันใกล้ตายแล้วครับผมเร็วๆเพื่อนๆกระทืบมาเร็วโอ้โหอะไรขาวๆวะมองไม่เห็นเรียบร้อยแตกมาฮะขอลากล่องทองตัวที่สาม มาโอ้โห tier สองเออเฮ้ยแม่งเอ้ยมาเคียวก็ได้เคียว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 โอ้โหได้ผลแดงเอาผลโมจิเฮ้ย โมจิเออโมจิไม่ดีเท่าไหร่วะทิ้งไว้นี่นะฮะ ใครจะเอาก็เอาไปเลย โอ้โหเพื่อนๆไปกันหมดแรกกูยังไม่ได้ออกเดินทางเลยโอเคฮะตัวที่สี่มันเกิดแล้วนะครับผมโอเคไปลุยกันเลยฮะกล่องทองยังไม่มาเลยแม่งเอ้ยมาแล้วครับผมโอ้โหเลือดเพิ่งลดไปนิดเดียวเองเออ มาฮะอย่างนี้ต้องสั่งสอนซะหน่อยนี่ตบไปที่หัวแม่งเลยปั่นจิ้งหรีดพิฆาตฝันนะไล่สับมันนี่แหละฟีนิกซ์มันดีอย่างนี้แหละฮะ มันสามารถเอาดาบฟันได้ อุ้ยหูชิบหายขอฮิวก่อนขอฮิวก่อน นี่คือวันตายของเจ้าโอหังตบไปฮะไล่ฟันมันฟันมาเข้าไปเรียบร้อยเดี้ยง ตายไปซะมาดูกันสิว่ากล่องที่เท่าไหร่แล้วบ้างกล่องที่สี่ใช่ไหมเราจะได้อะไรขอลากล่องทองสักทีเหอะโอ้โห tier สองอีกแล้วครับโอ้โห tier สองสองทีติด มาเคียวมาเหอะ แม่งเอ้ย ตาม step ไม่ได้เหมือนเดิมฮะโอ้โหขนาด tier สามกูยังไม่ได้เลยมึงจะเอาอะไรกับ tier สองวะเนี่ย ย้ายเซิร์ฟอ้าวเฮ้ยโอ้โหย้ายเซิร์ฟมาปุ๊บเจ้าทะเลก็เกิดเลยโอ้โหอย่างนี้ก็ดีสิไม่เสียเวลาโอเคไปลุยกันต่อฮะได้เวลากระทืบเจ้าทะเล ถึงแล้วครับผมเกาะที่ปลาดุกย้อมสีมันอยู่มาดูซิว่าเราจะเจอสีอะไรโหสีฟ้าซะด้วยเฮ้ยโอ้โหนั่นโปใช่หรือเปล่าที่อยู่ในท้อง แม่งเอ้ยก็ว่าอยู่ทำไมเลือดมันหายไปไวจังดีนะที่เรามาทันนี่ปั่นจิ้งหรีดพิฆาตนะช่วยซะหน่อยละกันฟันมันเข้าไป สับสับ สับมันเข้าไปเรียบร้อยแตกมาดูกันว่าเราจะได้กล่องอะไรโหกล่องทองมาสักทีเหอะนะแม่งเอ้ยโอ้โห tier สองอีกแล้ว tier สองสามทีติดแล้วนะฮะอืมอืมโอ้ไม่ได้อีกแล้วอยากได้เคียวอ่ะเฮ้ยโอ้โหไม่เอาอย่างอื่นนะอยากได้เคียวอย่างเดียวเลย เกลืออีกแล้วกูตีจนกูมี gem แปดร้อยกว่าแล้วเนี่ยแม่งเอ้ยเคียวยังไม่มาเลย กลับมารวมตัวกันอีกครั้งฮะ family noob โอ้โหขนาดพระยังเป็น noob เลย ปัดโถโอ้ยเหมือนกันเป๊ะฮะโหเรามันฝาแฝดโหฝาแฝดสี่คนเลยโอ้โหมาครับตัวต่อไปโอ้โหปลาดุกย้อมสีสีน้ำเงินซะด้วยนี่โดนปั่นจิ้งหรีดพิฆาตเป็นยังไงล่ะมึงสับมันเข้าไปฮะสับสับสับ ปั่นจิ้งหรีดพิฆาตสับมันไปอะสับสับสับโอ้โหมันถึงจริงเฮ้ยมันใกล้ตายแล้วสับมันแป๊บเดียวอีกทีสับอีกที combo ไปร้อยกว่าเรียบร้อยแตกมาวันนี้เราจะได้กล่องทองหรือเปล่า ขอหน้ากล่องทองมาสักทีเหอะไหนโอ้โหแม่งเอ้ย tier หนึ่งเออ รู้สึกว่ากูจะเริ่มกลับมาเกลือแล้ว ตำนานตำนานความเกลือมันกลับมาแล้วฮะโอ้โหได้มาห้าเพชรโอ้โหเยอะอยู่นะ อ้าวเกิดแล้วเหรอโอเค ก่อนเดินห้าเราต้องไปแก้เคสก่อนเดี๋ยวไปจัดการไอ้ซามูไรที่อยู่ตรงหน้านี้ก่อนนี่ตอนนี้เลยฟันเข้าไปนี่ตบไปฮะโอ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกด skill ผิดฟันเข้าไปตบไปหูยังไม่ตายเกิดขาดำเตะไปหัวหน้าไปสองทีเรียบร้อยโอเคแก้เคสเรียบร้อยแล้วโอเคฮะเราไปกระทืบเจ้าทะเลกันต่อเลยฮะ มาถึงแล้วครับผมโอ้โหปลาดุกย้อมสีสีเขียวซะด้วยสีนี้ได้ว่าที่ทำให้เราได้กล่องทองอ่ะมาล่ะขอกล่องทองอีกสักรอบแล้วกันนะเจ้าทะเล หลังจากนั้นไม่นานฮะเรามาอู้งานกันต่อเออเวลาผมอู้งานได้แต่ของดีๆก็ว่าอยู่ทำไมไม่ได้กล่องทองคลิปนี้ยังไม่ได้อู้เลย อ้าวเฮ้ยแม่งเอ้ยกล่องเฮ้ยไม่ใช่เกาะจมไปแล้วกูไม่ได้กล่องเลยเฮ้ยแม่งเอ้ยไม่ทันเฮ้ยอะไรวะได้กล่อง tier อะไรวะโอ้ได้ tier สองกันเออเฮ้ยแม่งเอ้ยกูไปเยี่ยวมาแป๊บเดียวเองเฮ้ยอดได้กล่องเลยสัตว์เอ้ย ตัวต่อไปฮะมันเกิดแล้วครับผมโหรอโคตรนานเลยคลิปนี้ยังไม่ได้กล่องทองเลยแม่งเอ้ยดวงดีมาหลายคลิปติดต่อกันสงสัยคลิปนี้มันจะให้เราเกลือ เฮ้ยแม่งเอ้ย ถึงแล้วครับผมเกาะแห่งเกลือมาจนได้เฮ้ยเจ้าทะเลสีฟ้าซะด้วยหุยสีนี้มันเกลือนี่หว่าเฮ้ยแม่งเอ้ย ตบไปที่หน้าหนึ่งที ปั่นจักรีดพิฆาตนี่เป็นยังไงล่ะมึงรู้สึกคันหรือเปล่าฟันมันเข้าไปฮะบินแล้วก็ฟันบินแล้วก็ฟัน ตีอยู่โคตรจะนานเลยแม่งเอ้ยตัวนี้ คนอื่นมัวแต่ไล่ฆ่ากันอยู่โอ้โหมัวแต่ไล่ฆ่าฆ่าหัวกัน แม่งเอ้ยคนตีเจ้าทะเลอยู่ไม่กี่คนนี่มันใกล้ตายนะครับผมตอนนี้ ได้เวลาตายของเจ้าแล้วฟันมันเข้าไปเอาเฮ้ยจู้เกอมุดไปไหนเฮ้ยตามฮะอย่างนี้ต้องตามปั่นจิ้งหรีดพิฆาตฝันมันเข้าไปอีก แม่งเอ้ยกว่าจะตายได้นะแม่งรีบๆตายไปเร็วดีเฮ้ยเออตายไปแล้วครับผมมาดูซิว่าเราจะได้กล่องอะไรตัวนี้ตีโคตรนานเลยกล่องดีๆต้องมาแล้วแหละอย่างกล่องทองเนี่ยกล่องทอง แม่งเอ้ยเกลือปิดคลิปซะได้เฮ้ยแม่งเอ้ยเกลืออีกแก ผลหิมะนี่ให้เจ้าทะเลแดกไปเลยเอาไป โอเคครับผมคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนละกันนะครับผมเอาไว้เจอกัน อี พี หน้าเฮ้ยแม่งเอ้ยเมื่อไหร่กูจะได้เคียววะเนี่ยรหัสเนี่ยโอ้โหรหัสลองกูเพิ่งเข้าโลกใหม่ตีเจ้าทะเลไปสิบกว่าตัวได้เคียวได้ทั้งสามดาบโอ้โหเฮ้ยแม่งเอ้ยสงสัยรหัสลองมันดูดดวงกูแน่เลยโอ้โห ดูจบแล้วฝากกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับกดติดตามให้ผมด้วยเออเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะแม่งเอ้ยสิบกว่า อี พี แล้วเฮ้ย เคียวอยู่ไหนยังไม่มาเลย